อ่าสวัสดีครับ มาเจอกันในคลิปที่ สอง เลยครับ ดังนั้น นี่คือตัวอย่างของการเขียนโปรแกรมให้บันไดงูนั่นเองนะครับ ไปคลิปถัดไปเลยนะครับ นี่เกมบันไดงูรุ่นใหม่นะ ก็มีไม่ต้องใช้งูก็ได้อะใช้กระต่ายใช้เต่าใช้ ของเล่นแทนก็ได้นะครับเป็นเงื่อนไข เกมถัดมานะ อันนี้เป็นเกมระดับโลก เป็นเกมที่คลาสสิกมาก คุณพ่อคุณแม่เรารู้จักแน่นอน ชื่อว่าเกม Tetris Tetris เนี่ยเป็นภาษารัสเซียมาจากคำว่า Tetra แปลว่า สี่ มันเกิดจากบล็อก สี่ อันต่อกันเป็นรูปทรงต่างๆนะครับ ตัวอย่างเช่น หนึ่ง สอง สาม สี่ เกิดเป็นแท่งยาว หนึ่ง สอง สาม สี่ เกิดเป็นตัว L หนึ่ง สอง สาม สี่ เกิดเป็นตัว L อีกด้านหนึ่งนะครับ อันนี้เกิดเป็นสายฟ้านะอันนี้เกิดเป็นตัว T นะครับ อันนี้เกิดเป็นตัว Z นะครับ แล้วก็อันนี้เกิดเป็นสี่เหลี่ยม จริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นตัวอักษรภาษาอังกฤษนะเดี๋ยวครูวาดให้ดูนะครับ ตัวนี้แท่งแท่งยาวเนี่ยมาจากตัว I เห็นไหม ตัว L ก็ได้ตัว I ก็ได้ อันนี้มาจากตัว L แน่นอนนะครับ ตัว L สองด้าน อันนี้มาจากตัวอะไรตัว S ตัวนี้มาจากตัว S นะกลับด้านมันนะ มันคือตัว S นะครับ ตัว S อันนี้มาจากตัว T อันนี้ก็มาจากตัว S นะครับ ตัว Z ก็ได้ แล้วก็อันนี้มาจากตัว O นะครับ มันมาจากภาษาอังกฤษนั่นเองนะ แต่เมื่อก่อนคอมพิวเตอร์มันไม่มีความละเอียด ก็เลยใช้เป็นพิกเซลแบบนี้ สี่ ตัวต่อกันนะครับ Tetris แปลว่า สี่ นั่นเอง Tetra นะครับ วิธีการเล่นเนี่ย เล่นให้ดูเลยดีกว่า เล่นให้ดูเลยดีกว่านะครับ เฮ้ย แบตครูจะหมด ครูชาร์จแบตก่อน ปั๊บ อ่า โอเค เกม Tetris เล่นอย่างนี้ครับ ตัวอย่างก็พิมพ์คำว่า tetris dot com นะครับ ก็ มันจะมีคะแนนนะครับ กติกาคือต่อกันอย่างไรก็ได้นะครับ ต่อกันอย่างไรก็ได้ให้เต็มแถว ถ้าเต็มแถวก็คือแถวจะหายไปนะครับ เริ่มเลยตัวอย่างนะ เดี๋ยวเบาเสียงแล้ว เนี่ยครับ ปรับแถว เลื่อนลงมาเห็นไหมครับ แล้วก็จะมีคะแนนขึ้นด้านข้างนะครับ เลื่อนลงมา นี่เดี๋ยวลงให้ในห้องคอมนะเปิดเทอมมาเล่นเลยนะครับ แต่ในมือถือเราก็เล่นได้นะครับนะครับ เราก็ต่อรูปทรงไปเรื่อยๆนะครับ ทีนี้ จุดที่ต้องคิดเนี่ยมันคิดตลอดเวลาไหมครับ มันต้องใช้เหตุผลตลอดเวลา เอ๊ะวางยังไงนะถึงจะออกมาเป็นรูปแบบ ที่มันได้คะแนนสูงสุด คะแนนก็จะขึ้นเรื่อยๆนะครับ ความเร็วก็จะเพิ่มเรื่อยๆ ด้านขวาเนี่ยที่เป็นสามแท่งเนี่ย ด้านขวาที่เป็นสามแท่งเนี่ยก็คืออันถัดไปจะลงมานะครับ สมมุติเราต่อปุ๊บครบเห็นไหมครับ มันจะหายไปเนี่ย ต่อปุ๊บครบมันจะหายไป นี่ครับ ตัวอย่างนะครับ ก็เกม Tetris เนี่ยเป็นเกมที่มีมานานมากเกือบห้าสิบปีแล้วสมัยยุคคอมพิวเตอร์แรกๆเป็นเกมแรกๆของมนุษยชาติเลยนะปัจจุบันก็ยังมีการแข่งชิงแชมป์โลกอยู่แล้วก็มีเงินรางวัลที่สูงมากด้วยนะครับเพราะว่าเป็นเกม เป็นเกมระดับโลกมันเรียบง่ายแต่ในความเรียบง่ายนั้นมันลึกล้ำนะครับมันใช้ตรรกะมากมายในการคำนวณครับระดับเสี้ยววินาที ก็ยังไม่มีคนไทยไปชนะระดับโลกนะครับแต่ว่าหลายๆประเทศเนี่ยก็ส่งตัวแทนเข้าไปแข่งนะครับ ก็นี่คือเกมที่สองนะเกม Tetris ปิดก่อน ปิดไม่ได้ซะด้วยถัดไป ตามหนังสือเลยนะจ๊ะทุกคนมีหนังสือนะครับ อ่านี่นะ ก็เป็นการเรียงรูปสี่เหลี่ยมสี่ชิ้นให้ครบแถวพอครบแถวปุ๊บตัวอย่างนะพอครบแถวปุ๊บมันก็จะหายไปพอครบแถวปุ๊บมันก็จะหายไปนะครับแบบนี้เป็นต้นเหมือนที่ครูเล่นให้ดูเลยนะครับ ก็เรียงมาจากตัวอักษรภาษาอังกฤษใช่ไหมอย่างนี้นะ ต่อไปเหลือเวลา สิบสองนาทีนะครับ เกม โอ เอ็กซ์ มั่ง โอ เอ็กซ์ ไม่ใช่แปลว่า ox นะครับแต่ โอ เอ็กซ์ คือวงกลมกับกากบาทนั่นเองเขาเรียกว่า โอ เอ็กซ์ นะครับเกมนี้เล่นยังไงอันนี้เราสามารถสร้างเกมเล่นกับเพื่อนได้นะครับวิธีการก็คือเอากระดาษมาหนึ่งแผ่นแล้วเขียนตารางเก้าช่องแบบนี้ครับ หมับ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 แค่นี้เองอ่าแล้วก็เริ่มเลยนะครับใครเริ่มก่อนก็เขียน X หรือ O ตรงไหนก็ได้ในเก้าช่องนี้นะครับสมมติครูเริ่มตรงนี้วืบ แล้วเพื่อนเริ่มตรงนี้วืบถัดไปก็ตาครูครูจะวงตรงไหนก็ได้แล้วเพื่อนก็วงตรงไหนก็ได้นะครับครูวงตรงไหนก็ได้ใครก็ตามที่ทำให้เป็นแถวตรงสามอันเรียงกันก่อนไม่ว่าจะเป็นแนวเฉียงอย่างนี้ก็ได้แนวตรงแนวเฉียงอย่างนี้ก็ได้ได้หมดนะครับใครเรียงกันครบสามอันก่อนคนนั้นชนะเกมง่ายๆครับแต่ว่ามีอะไรแฝงอยู่เยอะเลยนะครับต้องคาดการณ์นะต้อง predict นะครับ ก็วันนี้มีสามเกมแล้วกันนะครับครั้งหน้ามาต่อเกมเศรษฐีถีถีอันนี้เราก็น่าจะเคยเล่นนะที่บ้านนะครับ เกมนี้ดีนะครับนอกจากเป็นเกมแล้วเนี่ยเป็นการฝึกการวางแผนธุรกิจเป็นการฝึกการซื้อที่ดินการฝึกการบวกคณิตศาสตร์การฝึกการคำนวณบัญชีเป็นเกมที่มีประโยชน์มากมายนะครับเล่นกับเพื่อนกับพ่อกับแม่ได้ต้องสี่คนบางทีก็ได้หกคนครับใช้ลูกเต๋าแล้วก็ตัวบ้านแต่ปัจจุบันมีให้โหลดในมือถือแล้วนะครับเห็นไหมครับว่าเกมมีประโยชน์มากมายเลยถ้าเราเล่นมันอย่างถูกวิธีนะครับ มีการคิดวางแผนใครอยากเป็นเศรษฐีฉันนะสินั่นสิก็เล่นเกมเศรษฐีก่อนนะจ๊ะ เกมนี้ รู้สึกว่าคุณครูวิภาจะมีหลายกล่องเลยนะ คุณครูประจำชั้นบางคนก็มีให้เรายืมนะครับโดยเฉพาะ คุณครูป หก นะครูเห็นอยู่นะครับก็ใครอยู่ป หก ก็ไปขอยืมมาเล่นได้นะหรืออยู่ป สาม ก็ยืมเล่นได้เช่นกัน <coughs> ที่สำคัญครูเห็นเซเว่นบางเซเว่นมีสาขาเอ้ยบางสาขามีขายนะจ๊ะเกมนี้ อืม อ่ะก็มีการบ้านเกม โอ เอ็กซ์ นะครับ อุปกรณ์ที่ใช้ง่ายมากเลยเกม โอ เอ็กซ์ เล่นได้สองคนนะครับก็ใช้อะไรบ้างนะครับใช้กระดาษ สามคูณสาม หรือเก้าช่องแล้วก็ปากกาหนึ่งแท่งนะครับ เริ่มต้นโดยการเป่ายิงฉุบใครเริ่มเล่นก่อนจากนั้นคนแรกวงก่อนคนที่สองวงต่อวงคนแรกกลับมาคนที่สองวนไปวนมาใครทำสามช่องก่อนคนนั้นชนะแต่ถ้าเกิดเสมอวงครบเก้าช่องแล้วยังไม่มีสามช่องแนวตั้งแนวนอนก็เริ่มใหม่ไปเรื่อยๆจนหาผู้ชนะได้เป็นเกมที่ใช้สมองแล้วก็ง่ายมากเลยนะครับ ทีนี้มาทำการบ้านกันเลย เดี๋ยวครั้งหน้าครูจะให้ทำแบบทดสอบออนไลน์นะครับแบบทดสอบออนไลน์ทำไปพร้อมกันนะ วันนี้ดูการบ้านกันก่อนนะครับการบ้านวันนี้ก็คือแผ่นนี้เห็นไหมครับ ใบงานที่สาม กิจกรรมสนุกกับเกมการแก้ปัญหานะ ตัวชี้วัดที่วสี่จุดสองปสามทับหนึ่งแสดงอัลกอริทึมในการทำงานหรือแก้ปัญหาโดยใช้สัญลักษณ์หรือข้อความอย่างง่ายได้นะครับ หนึ่งการเล่นบันไดงูมีเงื่อนไขอย่างไรบ้างที่ทำให้เกมไม่จบอ่าเมื่อกี้บอกไปแล้วเกมไม่จบเงื่อนไขคืออะไร ตัวอย่างเช่นตัวอย่างเช่น เป้าหมายของเกมนี้คือไปให้ถึงหนึ่งร้อยใช่ไหมครับไปให้ถึงเส้นชัยเพราะฉะนั้นถ้าเกมจะไม่จบเราก็จะต้องไปถึงหรือไม่ถึงเส้นชัยหรือว่ามีเงื่อนไขอื่นนะครับลูกเต๋าระเบิดแม่เรียกไปล้างจานอะไรก็ตาม ไฟไหม้บ้านอ่าเล่นไม่เล่นไม่ไหวแล้วไฟเผาเผาด้านหลังแล้วเป็นต้นอ่าหรือว่าฝนตกน้ำท่วมก็ลองเขียนมาครับแต่ว่าอย่าไปนอกกรอบมากนะอ่า ต่อไปข้อสอง จากเกมเทอร์ทิสดังภาพนักเรียนวาดชิ้นส่วนต่ออีกสี่ตัวเปิดเพลงซะหน่อยเพลินๆ ที่สามารถทำให้เป็นพื้นที่ปิดนะครับ วิธีการคือเขียนบล็อกลงไปในภาพได้เลยนะครับ ครูเขียนตัวอย่างให้ดูนะถ้าเราจะทำให้เป็นพื้นที่ปิดเนี่ย ก็ต้องเติมสมมติครูจะเติมแบบนี้เติมเติมสัญลักษณ์เติมตัวนี้เติมตัว T ลงไปใช่ไหมครับ ตัว T ก็จะเป็นอย่างนี้ใช่ไหม หนึ่งสอง สามสี่ แล้วก็เติมตัวอะไรอีกเติมตัว O ลงไปสี่เหลี่ยมหนึ่งสอง สามสี่ ถ้าเติมสองอันนี้ปุ๊บตรงนี้ก็จะเป็นแถวปิดใช่ไหมครับอ่ามันก็จะหายไปแต่จริงๆแล้วมันเป็นแถวใหญ่เลยนะสามแถวนะมันก็จะหายไปหมดเลยตรงนี้ เนี่ย หนึ่งสองสามจะหายหมดเลยใช่ไหมครับมันก็จะล่นลงมา ปื๊ดตรงนี้ก็จะหายไปเป็นต้นอ่า อย่าลอกครูนะเอาตัวอื่นนะเอออย่าเอาแบบตัว T กับตัว O นะครับลองเลือกตัวอื่นบ้างนะ ใช้ตัวอื่นได้มีหลายตัวเลยนะครับอ่าอีกอีกตัวนึงก็ได้อีกตัวนึงก็ได้นะครับ จะเป็นตัว สมมุติลงตัว O สามอันเลย ลงตัว O สามอันเลยได้ไหม O O ไม่เอาดีกว่า นี่ <laughs> เอาตัว I ก็ได้เป็นแท่งลงมาใช่ไหมสี่อันใช่ไหมครับ ตัว I หนึ่งแท่ง ตัว I สองแท่งหนึ่งสองสาม ตัว I สามแท่งนะครับครูวาดไม่สวยเลยนะเพราะครูใช้เมาส์ปากกานะ มันก็จะได้เป็นแท่งยาวนี้จึ๊กกับแท่งยาวนี้จึ๊กแล้วก็แท่งยาวนี้จึ๊กใช่ไหมครับอ่าอย่างนี้เป็นต้นพอมันเต็มปุ๊บมันก็หายไปอันนี้มันก็หายไปนะปึ๊บปึ๊บปึ๊บมันก็หายไปนะครับเป็นต้นอ่ะอย่างนี้ก็ได้นะสองตัวอย่างนะครับเราใส่อย่างอื่นได้นะครับเกมที่สามเกม Tetris ชวนคุณพ่อคุณแม่เล่นนะครับสามเกมถ้าชนะมากกว่าสองในสามเนี่ยเดี๋ยวครูมีรางวัลให้นะครับ กติกาเหมือนเดิมครับใครเริ่มก่อนเขียนก่อนนะใครได้แถวแนวตั้งแนวนอนก่อนคนนั้นชนะให้แข่งกับคุณพ่อคุณแม่ดูนะครับชวนคุณพ่อคุณแม่คุณปู่คุณย่าเล่นเลยนะ แต่ครูบอกใบ้ไว้ให้ว่าถ้าเริ่มก่อนเนี่ยจะได้เปรียบนะจ๊ะ สามจุดหนึ่ง การเล่นแต่ละครั้งจนชนะต้องเขียนทุกช่องหรือไม่ต้องเขียนทุกช่องหรือไม่นะครับ จำเป็นไหมต้องเขียนทุกช่องนะครับแล้วก็อีกอันนึงก็คือ นักเรียนมีวิธีการคิดแผนการอย่างไรที่จะให้ชนะเออเรามีการวางแผนยังไงนะ ขโมยปากกาพ่อไปให้พ่อไม่มีปากกาเขียนอย่างนี้ไม่ได้นะอันนี้ผิดกติกานะครับ เล่นยังไงให้ชนะ หรือเล่นให้ชนะเกือบทุกครั้งต้องเล่นยังไงเขียนตรงไหนหรือว่าใช้เทคนิคอะไรนะมีการบ้าน แค่นี้เองครับก็ อย่าลืมนะครับโควิดยังไม่จบนะอย่าเพิ่ง ชะล่าใจตอนนี้ครูเห็นรัฐบาลเนี่ยประกาศอะไรบางอย่างเช่นให้ไปสระว่ายน้ำได้ อย่างนี้นะครับสระว่ายน้ำเนี่ยมันอันตรายนะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าเราถอดหน้ากากแล้วเราลงไปในน้ำเลยใช่ไหมครับน้ำก็จะต้องเข้าตาเข้าจมูกเข้าปากเราเข้าหูเข้าทุกอย่างเรามันติดเชื้อได้นะครับดังนั้นอย่าเพิ่งไปเล่นนะครูเห็นนักเรียนบางคนเนี่ยพอรัฐบาลประกาศปุ๊บปลดล็อกดาวน์ปุ๊บไปเล่นน้ำเลยเนี่ยอันตรายนะโดยเฉพาะน้ำในสระนะครับใครติดโควิดไปเล่นก่อนหน้าเราเนี่ยเราติดได้เลยนะครับดังนั้นอ่ะวันนี้ ครูก็ด้วยความเป็นห่วงนะครับ วันนี้ครูไปก่อนแล้วอย่าลืม ขอโทษนะอย่าลืมทำการบ้านส่งนะจ๊ะไปแล้วบ๊ายบายสวัสดีครับ